นานี้ ถ้าเหมียวจะสุ่ม clorinde ในครั้งนี้ใช่ไหมเหมียวก็ใช้วิธีการวัดเลยว่าภักดีต่อพี่นิวหรือเปล่า ถ้าหลุดทรยศล่าสุดเพิ่งมี bug แบบภูมิประเทศหรือเสาหินน่ะไปขัดจังหวะ skill พี่นิวด้วยนะนี่คือแบบอะไรเนี่ยคือแบบพี่นิวกับปู่จงตีกันในเกมหลังจากเวอร์ชัน 4.7 แล้วจึงเกิด bug แบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเปล่ากองทัพเทพแห่งหินนะบุก fontaine ดูสิ clorinde จะมาปกป้องพี่นิวหรือเปล่าเออวัดเลยบ้าบอว่างเดียวกันนี่มันตี้อะไรเนี่ยไอ้ โชคดีทั้งที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่กลับเป็นวันที่รู้สึกเบิกบานใจเจอสิ่งของที่คิดว่าหายไปนานแล้ว สิ่งนำโชคในวันนี้คือ ไข่นกที่ปล่อยความอบอุ่นออกมา ไข่มีพลังของความเป็นไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแพ้ได้ข่าวว่าถ้าหากเซียมซีนารุกามิบอกว่าโชคดีมันจะหลุดเลยไม่ใช่อะฮะอยากแก้ชื่อเสียงในคราวนี้ไหม ขอนะขอนะ ขอนะขอนะ ถ้าไข่นกที่ฉันเอาไว้ในวันนี้ นำโชคให้ก็เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้น้ำ ให้ปุ๋ย
新天道地。
ให้พลังท่านไว้แล้วก็ต้นไม้น่ะชอบให้เล่นเพลงให้ฟัง มาเป็นพิธี ตอนนี้จะทำอะไรครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำพิธีก่อนสุ่มกาชาแบบพิธีแบบขอ
But this is not the end.
พร อะไรแบบนี้อ่ะ
Merely a prelude for what is
แบบว่าทำพิธีแบบว่าขอพรให้บาคอนทำพิธีตามเมืองต่างๆอะไรอย่างนี้
騒ぐな。揺らぐことなし。
ชุบตัวชุบตัว บุก ห้องบุกห้องอย่า
I will have order.
新天道地。
Silence!
พิธีเยอะมากนี่แหละนี่แหละทุกการสุ่มกาชาเหมียวก็จะมีพิธีส่วนตัวของตัวเองหมดแหละพิธีกรรมที่แบบว่าจะแบบว่าจะต้องเป็นตามสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนั้นด้วย แล้วก็จะต้องมีตัวละครที่เกี่ยวข้องในตี้ที่เหมียวเอา furina เข้ามาที่เหมียวพี่นิวเข้ามาใช่ไหมมันก็เกี่ยวข้องกับ clorinde ใช่ไหมแล้วการสุ่มกาชาครั้งนี้เหมียวก็ใช้วิธีการแบบว่าวัดกันไปให้รู้เรื่องไปเลยว่าภักดีต่อพี่นิวหรือเปล่า ถ้าภักดีต่อพี่นิวแล้วก็ คุณ furina หรือเปล่า วัดกันไปเลย แบบนี้เลยเพราะตอนแรกเหมียวกะว่าจะเอาการันตีให้ clorinde เนี่ยตัวละคร Emilie ที่มาใหม่เนี่ยเหมียวก็อยากได้มากๆเลยเห็นแล้วแบบอยากได้เลยอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นแบบตัวละครที่เหมียวไม่อยากจะไปวัดอะไรอะแล้วก็ต้องมีเพชรให้พอถึง การสุ่มการันตี2ครั้งด้วย คือที่เหมียวไม่อยากสุ่มตอนแรกเพราะ4ดาวหน้าตู้2ตัวเนี้ยคือ C6 แล้วไง C6 ทั้งคู่แล้ว คุณ Furina มาซ่อมมาบำรุงท่อพี่นิวมาเช็คความเรียบร้อยซะหน่อยเตรียมการเผื่อคุมขังอาชญากรขโมย พลังมังกร ขออาหารสวัสดิการ1ชุด มิ้นเจลลี่แสนอร่อย ฉันเป็นแค่ซีมซีน้ำโชคฉันให้คำตอบกับปัญหาที่คุณเจอไม่ได้หรอกคุณจะต้องคือสู้ตัวเองแน่นอนวัดเลยไง หลุดเหรียญก็ไม่เสียใจนะก็แค่โดนโคลินโดนบทลงโทษตามระเบียบ แล้วถวายครบพอดีเลยด้วย ใช่
世界を熱狂の渦に。
騒ぐな。私は帰ってきた。天理チョーク。揺らぐことなし。
ปู่จงไม่ต้องตู้ถาวร นานี้สกายวาดพระเบรด เดี๋ยวนะ สีอะไรอ่ะ อ๋อเกินสี หน้านี้ อะไรเนี่ย บ้าบอมาก อ่ะอันนี้ข้ามไปเลย วิเศษขัดห้า ไป
ん？僕を呼んだ？
นานี่
どうもどうも。僕はセトス。君は？僕に何か用かな？ま、ここで突っ立ってるのもなんだし、ついてきて。
ถึงแม้ว่าจะออกทองเร็วแต่ก็มัน
座って話すのにぴったりな場所まで
เหมียวก็ไม่สามารถให้การันตีได้อยู่ดีอ่ะ
案内するからさ。
เอาละ วัดกันละ วัดกันละ เสียเพชรไม่เยอะด้วย เอ้าโมนา ซะงั้นเอ้าไงเป็นงั้นอ่ะไงเป็นงั้นอ่ะคลอริน อ้าวไงเป็นงั้นอ่ะ อ้าวหลุดเลยจบแล้วจบแล้วจบแล้วจะยอมให้อีกสักทีหนึ่งก็ได้อยากแก้ตัวว่าคลอรินเปลี่ยนโทษหนักให้กลายเป็นเบาอภัยโทษ
お披露目だ。
ไม่ได้ก็คือจบแล้วนะ พอแล้วนะเพราะว่าไม่ให้การันตีนะตามที่พูดนะ จบละ ติดทันบนเลยนะ ติดทันบนเลยนะ ข้าม เอ๊แต่เดี๋ยวก่อนนะมันออกตอนสุ่ม10แล้วถ้าไปอีกหน่อยไม่ลึกมากเท่าไหร่ก็อาจจะเก็บถึงอยู่ถือซะว่าล้างทันหมดแล้วกันเดี๋ยวเหมียวก็จะได้แบบว่าเก็บคอลเลคชันอาวุธไปเลยอะคงอยากได้จริงๆก็แบบเดี๋ยวมันจะสะสมไงไม่ใช่อะไร เดี๋ยวว่ายิ่งแบบว่ายิ่งข้ามมากมากยิ่งข้ามมากเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะยิ่งสะสมไงไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวข้ามไปเลยก็ได้ ประหยัดไปหน่อยก็ดีนะ ตัวหน้าพี่จะกดซิกวินไหมคงไม่กดเพราะว่าเหมียวจะไปกด Emilie ก่อน อ่ะโอเค <laughs> ไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้ยไม่น่ากดลั่นข้ามไปเร็วเลยไม่เป็นไร เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพี่นิวสดชื่นสดชื่นสดชื่นไหม น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์จาก โอ้ยเช่นนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของมอสเตด สดชื่นมากเลยนะ อ่ะถือว่าความผิดล้มล้างนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ สวัสดี
fontaine 邸決闘代理人、clorinde だ。よろしく頼む。代理決闘の依頼ならば、まずは状況について教えてくれ。人間関係についての説明は不要だ。私には関係ない。
อันเนี้ยได้ถ้าเนี้ยได้อยู่นะเพราะนี่มันสาย damage ไฟฟ้าอยู่แล้วนี่ไม่เร็วไม่เร็วตัวแทนมาลองเก่งอยู่แล้วใช้ดาบอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกแบบว่าปีกเปิดซิงนะ <laughs> ปีกเปิดซิงนะ มันก็เข้ากันได้อยู่แบบว่าเอาดีแล้วกัน อ่ะค่าเสียหาย C1 อัตราครีของสอนทะลวงเงาเพิ่มขึ้น 15% โอเค ก็ดิ สีม่วงกับสีเหลืองนี่ตัดกันอยู่นะ ก็ได้อยู่ ส่วนสมุดเดอะวิซิตถ้าเหมียวจำไม่ผิด เดี๋ยวกันโมนา นี่เป็นแผนของเธอหรือเปล่าเนี่ยฮะโชคชะตาถาวรแล้วก็แทรกแซงโชคชะตานิรันดร์สีลุงเนี่ยนะนี่มันอยู่ในการทำนายของเธอปะเนี่ย เธอไปเรียนศาสตร์นี่มาจากไหนสารภาพมาเนี่ย ค่าเสียหายโมนา C4 ตัวละครใดก็ตามในทีมโจมตีศัตรูที่อยู่ภายใต้สถานะโอเมน อัตราคีจะเพิ่มขึ้น 15 ก็ดีนะ อ่ะโอเค แล้วเหมียวก็ตั้งตารอที่จะได้หอกเจจากตู้ถาวรอยู่นะจ๊ะ ในที่สุดก็ได้ใช้ระบบแบบนี้บ้างทีบ้างอีกครั้งสักที ทักษะ เอาล่ะ ดาบนี่ ดาบพิเศษซะด้วย ได้อยู่ได้อยู่ไม่ติดไม่ติด อันนี้เอาให้คีนาร่าดีกว่าจะได้ไม่ต้องคราฟอาวุธเยอะมากมากจนเกินไป